สิ เอ๊ะคุณครูให้ทำอะไร
Happy birthday
เอ๊ะ
Happy birthday ลูกเหรอ
เด
เออ
ใช่เปล่า
Happy birthday
น่าเครียดเลย
โทมัส
อ้า
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 ใจเย็นนะครับ
ว
ก็ลูกเหรอ
เออ
ของหนูใช่ไหม
ใช่หรือเปล่าวะ
ที่มันแห้งมันติดกระดาษป่ะอันเนี้ยติดเลยใช่ไหมเออ
ติดจ้ะติด
เดี๋ยวลูกใจเย็น
ใจเย็นๆลูก
ครั้งที่แล้วหนูสอบอ่ะ
ใครที่ไหนลูกสอบปั้นไม่มีสอบ
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดนะลูกเอาไปลูก
ไม่อันนี้ของใคร
จะขายของเราป้าเออเร็วเร็วไปกดมือลงไปเร็ว
มา น้องเลิฟ ขอมือเธอหน่อย
ขอมือเลย
โอ้
แบมือ
แล้ว
แบมือจะเอาแล้วนะพร้อมยังวันนี้วันเกิดใคร
ไว้อยู่ไหน
เดี๋ยวยังไม่ได้ Happy Birthday เลยน้องเพลง
วันเกิด
เออ Happy Birthday ก่อน
น้องวิว Happy Birthday ด้วยกันมา
อ่ะน้องเลิฟมานั่งก่อนลูกเลิฟมานั่งมา
ร้องด้วยกันเลยมา
แล้วมานั่งก่อนแล้ว
โชว์
มานั่งนั่งนั่ง
พวกเราอุลตร้าแล้ว
พวกเราอุลตร้าแมนมารวมพลังอุลตร้าแมน
ตา อึ๊บ อ่ะ
วางไว้ตรงนี้
มาอุลตร้าแมนก็มาด้วย
ร้องแล้วนะหนึ่งสองสาม Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy
Happy birthday
เก๊กเก๊ก
Happy birthday
Happy birthday
เขิน
เฮ้
Happy birthday to
เขิน เฮ้ย
you
เขินเขินแล้ว
เขินหนี
เขินวิ่งสามรอบ
เขินหนีไปแล้ว
เฮ้ย
อ้าว อ้าว